อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นะอันนี้เป็นนะพระชัย อ่าเทมาจากตะกั่วสมัยโบราณนะตะกั่วนะ แก่ชินนะแบบนี้ พระปู่ศุขก็แบบเนี้ย อ่าพระชัยในสมัยโบราณก็แบบเนี้ยใครมีพระองค์นี้อยู่ในบ้านดีต้องเป็นสำนักใหญ่ๆด้วยแหละนะครับแบบเนี้ย อ่าแต่ถ้ามีเดือยจะเป็นพระชัยลาวเทียนทันทีแบบนี้มีพุทธคุณเอาไปดูได้เอาสี่พัน เอาสี่พันบาท เนี่ยหลังเป็นบัวเนี่ย โหแขวนปูบุญเนื้อยาผมบอกเลยชีวิตไม่มีตกต่ำ อ่าแล้วบอกนะผีไม่เข้าดวงไม่ตกอ้าวใคร
พี่ทวีค่ะสี่พันบาท
พี่ทวีชอบอยู่แล้วครับพระหนึ่งเดียวแบบนี้ อืมขาดเนี่ยจริงๆนะคนเล่นพระอย่างเราเราอ่ะ วางไม่ได้ ใครได้สังกระจายปู่ศุขผมไปองค์หนึ่ง พิมพ์เดียวกันเนี่ย เนี่ยปู่ศุขสังกระจายปู่ศุขวันนั้นใครได้ไปพิมพ์เดียวกันเลย อ่าอย่างเงี้ยเข้ารัก น้อยไม่เยอะ ถ้าเข้ารักเยอะก็จะเนื้อจัดเหมือนดังนั้นนะพี่ทวีได้ไปหรือเปล่า ผมมีสังกระจายปู่ศุขให้ไปองค์หนึ่ง พิมพ์เดียวกัน อ่าแต่เนื้ออ่อนแก่เพราะสมัยก่อนเขาผสมมือเนาะ นะครับใช้พี่ทวีได้ไปไหมครับสังกระจายปู่ศุข สีพรหมินเดี๋ยวว่างๆหยิบให้ดู องค์นี้อาจจะไม่สวยเท่านะ แต่นี่เป็นพระสังกระจายหลวงปู่ศุขวัดปากคลอง ที่ ที่ คุณเปิดเว็บไซต์ไหนก็ไม่เจอ อ่าคุณเปิดเว็บไซต์ไหนก็ไม่เจอเอานะข้างในที่เห็นมวลสารเยอะๆก็คือมวลสารวิเศษทั้งนั้น โอ้ นะ อ่ะองค์นี้เอาหมื่นแปด สังกระจายใช้แล้วก็คือร่ำรวยมั่งคั่ง เพราะอันนี้นะเก่าถึงปู่ศุขอยู่แล้วเก๊คืนเพิ่มมาอีกสามหมื่น อ้าวใครที่มีผง นะพุทธคุณผงวิเศษเนี่ยของปู่บุญของปู่ศุขเนี่ยอยู่ในคอ แค่เป็นก้อลูกอมธรรมดาก็ คุณวิเศษ แล้ว อ้าวถ้าใครเอาก็พิมพ์ปิดไป ไม่แห่อ่ะโอเคฉะนั้นก็อยู่กับน้องโอ๊ต
พี่ธนาทิพย์ต่อมาหมื่นสองได้ไหมคะ
ก็ ผมจะขึ้นไปสองหมื่นห้าด้วยครับพี่ อะไรที่เวลาผมแบ่งถูกๆผมก็แบ่งไปเรื่อยฮะ คุณไปหาที่เอาเองนะ นะครับ เนื้อผงเก่า เก่ามาก เนี่ยใครรู้ที่ดีใจด้วย โอ้โหผมว่า เนื้อแบบนี้ต้องมีน้องๆร้อยปี เป็นร้อยปี แปดสิบปีขึ้นไปด้วยความเก่า น่าทำไม่เยอะ นะครับอ้าวเนี่ยองค์เนี้ย เอาสองพันห้า เดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปไว้หาที่นะเพิ่งจะเช่ามาวันนี้สองพันห้าร้อยบาท เป็นรูปเหมือนแล้วเป็นเนื้อผงน้ำมันเนื้อจัดมาก โหเนื้อนี้น้องๆสมเด็จเลย พูดได้แค่นี้ผมพี่ทวีเก็บหมดแบบนี้พี่ทวีผมขอ นะผมขอถ่ายรูปเดี๋ยวเก็บไปหาที่ให้ จริงๆข้างล่างเหมือนจะเป็นชื่อเขียนแล้วล่ะครับ อ่าเก่ามากนะครับ อืม เป็นพระนั่งแล้วมีบาทอยู่ข้างหน้า เนื้อของ พระชายองค์นี้ บอกได้คำเดียว นึกถึงเจ้ามาวัดสามปื้มเลย เนี่ยเห็นเนื้อองค์นี้นึกถึงท่านเจ้ามาวัดสามปื้มเลยครับ นะเป็นพระนั่งสมาธิแล้ว มีบาตรอยู่ข้างหน้า อ่ะ โอ้โห เอาแปดพันห้า แปดพันห้าร้อยบาท
พระชัยวัดสามปลื้ม
อืมต้องบอกไว้พระชัยไม่รู้ที่แต่เก่า ปู่บุญ เห็นไหมฮะ คือพระแบบเนี้ย คนสมัยก่อนนี่เขาเลี่ยม นะครับไว้ใช้กันเลยปู่รอดสวยมาก เนี่ยพิมพ์พระรอดนะบางพระรอดหนองมน
ปู่บุญเท่าไหร่ครับคุณณัฐพลถามครับ
เอาอันไหนอันนี้ไหม นะครับ อันเนี้ย อันนี้พร้อมเลี่ยม เอาหมื่นแปด คนสมัยก่อนเขาได้มาก็เลี่ยมใช้กันเลยครับพิมพ์รัศมีใช้แล้วชีวิตไม่มืดมนสวยด้วยได้มาเขาก็เลี่ยมอ่ะทองนี่เลี่ยมมาหลายสิบปี หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเอา เนี่ยหมื่นกว่าบาทพร้อมเลี่ยมทอง พุทธคุณของหลวงปู่บุญ นะอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกันไม่ต้องซีเรียสกัน พระบางอย่างอ่ะ ดีๆ หลวงพ่อเก่งๆ พอเวลาเปิดถูกไม่ตื่นเต้นแต่พระบางอย่างเปิดแพงๆไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไร ให้ความสนใจ แปลกดี นะครับอ่ะฉะนั้นชุดนี้วางไว้ก่อน
พ่อทินนะพุทธกวัก
อ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างหายากเหรียญเพราะอ่ำวัตลุก นี่ เพราะอ่ำวัตลุกเพราะสุกป่าหวายเพราะช้างบรมธาตุ นี่หายากนะ เออไม่ต้องหาสวยหาแท้ให้ได้ก่อน นะเป็นเหรียญที่หายากมากของเมืองชัยนาท เหรียญนี้ ผมว่าเขาจัดอยู่หนึ่งในห้าของเหรียญชัยนาทนะเนาะ ใครรู้จักค่อยคุยกันยังไม่รู้จักก็เอาไว้ก่อน
ว่า
อันนี้พออ่ำวัตลุกเอาจัดรายการให้หน่อย
เออ หลวงพ่ออ้ำเหรอ
ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่เจอไม่เจอนานแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ได้เจอไม่ได้เจอมาเอ้ย
มามา
เป็นพายุคเดียว เมื่อยุคเดียวผู้สุกอะ
ก็พออ่ำตะลุกปุสุกบาวายพอช้างบรมธาตุ
แต่จริงๆหลวงพ่ออ้ำนี้หายากผู้สุกนะถ้าพูดอย่างเงี้ย
หายากกว่าเยอะ
อืม
อืม จัดให้
นี่เหรียญหลวงพ่ออ้ำมาตะลุก
เอาเลยจัดของชอบให้แฟนเพจอ่ะ
โอ้โห
โอ้สวยปิ๊งเลยพ่อมุ้ย
พอมุ้ย อันนี้เจ้ามาสามปื้มเนี่ยเจ้ามาอันนี้เดี๋ยวไม่ทันหลวงพ่อแต่ว่าพิธีใหญ่ เนี่ยปากกาเฮ้ยอันนี้สวยนะ
อ่าพูดเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ
เนี่ยใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเหรียญเก่า
อ่า
ถามพี่แจ็คได้
อันนี้เจ้ามาแล้วปีอันนี้สวยแล้วเนี่ย
ตะกรุดปูใจ
โอ้
ตะกรุดปูสุกอ้าว เนี่ยใครอยากคุยเรื่องราว
นี่เนี่ยหลวงพ่อรอดอ่ะโอ้โหนี่ก็หายากอันนี้ฝอบบ้าด้วยนะ วัตถุสี่เมือง นี่คือพิมพ์พิมพ์ต่อ ประธานเหรียญนี้ก็สวยนะกูรอดนะ
นะอ้าวก็สวยสิไม่สวย
เนี่ย
ไม่สวยจะเก็บเลย
ก็ไม่ได้เจอนะเออ เหรียญนี้ก็หายากมากเลยเหรียญเหรียญอุบลราชธานี
เอางี้ดีกว่า
บุญรอดดุงสีเมือง
ขออะไรอย่างนะไหมพี่แจ็ค
ว่า
ถ้าจะบอกเพื่อนๆว่าใครอยากรู้ว่าพระเก๊ทำไงถามพี่แจ็คอ่ะ
ฮะ ถามได้
อ่า นะครับ
อันนี้ก็หายากนี่หลวงหลวง
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเพื่อนผมที่ล้างมือแล้ว
หลวงพ่อฉายวัดพยัญเชิง
เราจะเข้าห้องน้ำอ่ะเราหา
พี่โอ๊ตคะพี่พงจันทร์ปิดเหรียญมงคลบพิตรเจ็ด
ว่า
หลวง
พันค่ะ
พ่อ
โอเคอ่ะเนี่ยคุยกับพี่แจ็คได้เลยว่าเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่มีไหม
ไม่มีครับ เหรียญเก๊แก่บล็อกใหม่ไม่เคยเห็น
เหรียญมงคลบพิตรเป็นพี่พงจันทร์ปิดนะคะเจ็ดพันบาท
อ่ะเรียบร้อย โอเคอันไหนดูขอดูเลย
ขอดูหน่อย
อันไหนจ๊ะ
เดี๋ยว
เออเหรียญอันไหน
นี่ไงเหรียญมงคลพิษ ปีสองสี่แปดห้ารุ่นสอง
ซูมอะค่ะ
โอ้น้องสุ
แต่ขยับลองขยับดูค่ะ
เออชัดเจน เออมงเหรียญมงมงรุ่นสอง
มงคลบพิตรสองสี่แปดห้า
อืม ก็เหรียญอย่างน่ารักอยู่นะเหรียญเนี้ย
เหรียญยังน่ารัก
ใครล้างเอ่ยอันนี้ นี่ดีกว่า
อันนี้ใช่ไหม
โอเคใช่ค่ะ
ใช่ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่า
อืมโอเค
โอ้โหอันนี้สุดยอดความยากเลย
คุณ
ตะกรุดปก ตะกรุดหลวงปู่ศุขครับ อันนี้ตะกรุดหลวงปู่ศุข
มงคลบพิตรเอ่อมีลูกค้าปิดแล้วนะคะเป็นพี่พงจันทร์
อันนี้ตะกรุด
เขาบอกให้ชั่วโมง
พ่ออ่ำพ่ออ่ำพ่ออ่ำวัดตะลุก เนี่ย ได้เจอนานแล้วเหรียญนี้หายากมาก หายากกว่าเหรียญหลวงปู่ศุขอีกวัดตลุกจังหวัดชัยนาท
พ่ออิ่มหัวเขาหายากมาก
ใช่หลวงพ่ออิ่มอันนี้สวยนะเหรียญกระไรทองยังติดอยู่
เหรียญเสมาบนขวาหลวงพ่ออะไรครับ
เสมาบนขวาอันไหนเอ่ยอันนี้ เหรียญท่านเจ้ามาอันอันไหนหลวงพ่อเงินนะ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะขวาไหน ลองถามพี่เขา
ขวาไหนครับไอ้แจ็คก็ถามดิกลัวกล้องอยู่นั่นแหละ
เนี่ย
หน้าหน้าตักนะ
อ่า
ครับ
หลวงพ่อเงิน
นี่เราก็คิดถึงอยุธยา
พระผงหลวงพ่อทบหรือเปล่าครับ
อันไหนครับใช่ครับหลวงพ่อทบชนแดนอันนี้
ถูก ท่านจัน ไม่ยอมผิด
หลวงพ่อเงินเท่าไหร่ครับหลวงพ่อเงิน
เงินเท่าไหร่ครับ พี่ภาวชัยถามค่ะ
เดี๋ยวขอดูสภาพครับ หลวงพ่อเงิน แต่รอประธานหน่อยครับ ราคาไม่รู้ เหรียญศึกศึก จริงๆเหรียญศึกเนี่ยคือเป็นเหรียญที่ดูยากแต่ว่าจริงๆมันไม่ยากหรอกคือต้องดูความความลึกของลูกตานะเหรียญบางทีเพราะส่วนลึกที่สุดคือลูกตา ถึงช้ำๆเราแยกได้ แต่เวลาเวลาดูข้างอ่ะคือพระช้ำพระศึกเนี่ยคือดูข้างจะไม่รู้แล้วว่าข้างเลื่อยข้างปั๊ม สมมติเหรียญเก๊ทำช้ำๆไปคนบางทีก็จะมองไม่ออกอ่ะ แต่ต้องดูมันมีจุดดูมันอ่ะ
มีจุดดูของมัน
อืม
จุดอยู่ตรงไหนคะพี่แจ๊ค
คือส่วนลึกส่วนลึกที่สุดของเหรียญคือลูกตา จริงๆแล้ว
ว่าไงพี่แจ็คมีใครถามอะไรพี่แจ็คบ้าง
เขาถาม
ฮะโจรกลับใจ
ก็คือจริงๆเหรียญศึกเก๊
เฮ้ยสอนสอนให้สุดเลยว่าเหรียญศึกเก๊ทำไง ฮะ
เหรียญศึกเก๊ทำเอ้ย
ดูยังไง
ดูยังไง
เออ
ก็จริงๆถามว่าพระเนี่ยมันก็มีส่วนลึกส่วนต่างคือว่าเหรียญอะส่วนที่
ส่วนลึกที่พวกเรามักเรียกว่าองศายัน
มันก็มีหลายแบบอะคือลูกตาเงี้ยบางอย่างคือพระเงี้ย บางทีอะเหรียญเก๊นะ เวลาสึกไปปุ๊บ
เนื้อก็ไม่ได้
ใช่หนึ่งเนื้อ
หนึ่งเนื้อไม่ได้สองมิติไม่ได้
ใช่
นะแล้วเนี่ยทำร้านเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยได้ดูดูง่าย
มันดูง่ายอยู่แล้ว
ใช่
นะ เหรียญนี้ สภาพเนี้ยนะขอสองหมื่น
ก็หายากอยู่
หายากจริง
อืม
ในบรรดาเหรียญนะเพราะอ่ำตลุกเพราะสุกปลาหวายเพราะช้างบรมธาตุเนี่ยเพราะอ่ำเนี่ยหายาก
ใช่ เพราะอ้าวมันก็ลูกพ่อช้าง
นะครับ อ่า
แล้วมาเอ้ยสุกกับปลาหวายแล้วมาพ่อช้าง
ใช่ เนี่ยเอาสองหมื่นบาท ผมบอกเลยนะว่าอย่าว่าแต่สวยเลยหาแท้ให้ได้ก่อนนะครับ
อย่างเงี้ย ก็คือยังไม่มีเกียร์เพราะว่ามันหาตัวถอดไปได้
อ่ามันเหมือนบูเทียนปลาไก่อ่ะคือหาเก๊ดีๆเพราะหาเหรียญสวยถอดไปได้เหรียญมันสึกหมด
ใช่ถูกต้อง คือความหายากของเขา ก็ทำให้ของเก๊มันก็ได้อย่างคือไม่มีของเก๊เพราะว่า หาเหรียญถอดไม่ได้
โหเหรียญเพราะอ่ำตลุก เวลาเวลาผมเปิดพระถูกๆเนี่ยนะ นะมันเหมือนกับ ของั้นขอสภาพนี้ขอสักแปดหมื่นแล้วกัน นะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญในตำนานถ้านักสะสมจะสะสมพระเครื่องนะผมบอกคุณเลยนะ
พี่ปนพงศ์
อะไรที่มีเงินเหมือนกันแล้วมีพระเหมือนกันไม่ได้
ถามว่าสวยๆหายากมาก
จริง
พี่ปณพงศ์ขอต่อหมื่นห้าค่ะพี่โอ๊ต
จริง
ๆไม่มันโอ้โห เอาหมื่นแปดแล้วกันนะ
แล้วแกเก่งด้วยนะ
โอ้โหเมื่อก่อนไม่เก่งจะออกเหรียญก่อนได้ไงฮะ
ใช่ถูกต้อง น่าปีหกหกห้าป่ะ
เอาว่าผ้าเหรียญเนี้ยให้เดินให้รอไปอีกสามปีก็ไม่เจอเหรียญพ่ออ่ำ แล้วเวลามีในคออุ่นใจแล้วเวลาเอาออกมาโชว์เนี่ย นะผมบอกเลยนะครับ ให้ให้เหรียญพ่อกลวยเหรียญเป็นล้านกับเหรียญพ่ออ่ำอ่ะ เฮ้ย นะเอา เขาต่ออ่ะเขาต่อมาก็ให้เขาแล้วกันเอา
ใช่ จริงๆครับ
คนจะหายากจริง
เป็นพี่ปนพงศ์นะคะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ถอเหรียญศึกเนี่ยแต่ว่าความหายาก
พุทธคุณเท่าเดิมแล้วความหายากศักดิ์ศรีความหายากนี่ นะศักดิ์ศรีความหายากนี่คนละเรื่องเลยนะ เขาจึงขึ้นแท่นนะครับเหรียญในตำนานอ่ำตะลุกสุกป่าหวายช้างบรมธาตุ นะ เนี่ยเหรียญเพาะฉายว่านันเชิงนี้รุ่นแรกนี่ไม่เจอแบบ
เก๋ให้เยอะมาก
โอ้โห
อันนี้แท้ดูง่ายเลย
เหรียญแท้หยิบมาเขามีมิติ
ใช่ดูความคมชัดเลยเลย
เนี่ยกยันเดียวกับยันพ่อกันเนี่ยเขาเรียกเทาะขัตมาศ
วัดเดียวที่มีพระพุทธที่แพงหลวงพ่อโตนะวัดพยัญเชิญ
ใช่
เหรียญหลวงพ่อสุขวัดกลาง
โหเหรียญพ่อฉายว่านันเชิงรุ่นแรกสภาพนี้ เอาว่าสะสมเหรียญกันในบ้านเป็นสิบล้านมีพ่อฉายพนัญเชิงหรือยัง คือเหรียญแบบนี้มัน มีตังก็มีพายซื้อ แล้วเราเล่นเราเราเราซึมซับกับเหรียญเก่าสมัยก่อนใครมีเหรียญแบบนี้แจ็คมันคือเข้าสนามแล้ว
เออจริงๆอยากได้มากเมื่อก่อนหลวงพ่อชัย
ไม่เหรียญในฝัน
เออ
แต่พ่อฉายพนัญเชิงที่ปลุกเสกแล้วอภิษท่านยืนสูงกว่าเขาอะ
คือ ไอโลกนะ อืม
เนี่ยเอาเนี่ย เหรียญเนี้ย ใครที่จะสะสมเหรียญเก่าเหรียญเก่าเล่นมันกว่าเหรียญใหม่เยอะ
บางทีบางอย่างคือมันคลาสสิกอะ
คือ พอหาประวัติก็โอ้โหสุดยอดเหรียญก็หายาก พอฉายพนัญเชิงเหรียญเนี้ยเอาหมื่นแปดห้าร้อย หมื่นแปดห้าร้อยเงินหมื่นกับปัจจุบันพระหมื่นกว่าบาทได้เยอะมากมาย
อันนี้ก็ถามว่า ใช่ถูกต้องอันนี้ถามว่าก็อย่างน่ารักก็เหรียญอะ <coughs> คือตัวหนังสือเห็นยันเย็น
จริงถามว่าวันเนี้ยผมเอาเหรียญเก่ามานั่งคือแล้วแต่ว่าจะหยิบอะไรขึ้นมาในแต่ละวันว่าพระเยอะมาก
อืม
เหรียญแบบนี้ผมแบ่งให้คุณไปแล้วผมจะหาใหม่บางทีรอยปียังไม่ได้เลย พระซื้อขายกับพระซื้อแขวนหรือซื้อสะสมมันต่างกันนะครับ นี่ เนี่ยดูดิหมื่นแปดเพราะฉายพนัญเชิงรุ่นแรก นะครับอ่ะ
บางคนคือยังไม่รู้จักนะ
แล้วสุดท้ายอ่ะพอคนรู้จักเหรียญกันหมดแล้วว่าอะไรหายากจริงอ่ะ
คือ ใช่
คนจะกลับมา คือยังไงพระเก่าอ่ะเล่นแล้วมันชนะ
มันต้องย้อนยุคไปถึง
ปิดแล้วตามด้วยราคานะ
ปิดแล้วตามด้วยราคาพี่ต้อยนะครับ
คือบางสิ่งบางอย่างแบบว่าเขายังไม่รู้จักไง ใช่ป่ะคือต้องแต่มันก็ไปหาของยากนะทำเนี่ย มันไม่ได้เจอบ่อยอะ
นี้สวยสวย สวยสวยสภาพนี้หมด หน้าวัวพ่อมุ้ย โอ้โห ผมว่าหน้าวัวพ่อมุ้ย นาทีเดียวดีกว่า นะหน้าวัวมะมุยนาทีเดียวดีกว่า
อันนี้ก็สวยดอกปี
โอ้ก็ต้องบอกว่า ดำๆหาที่ไหนล่ะ อ่ะห้าพันบาท นาทีเดียวด้วย โอ้โหดูฮะพ่อมุ้ยวัดดอนไล่ เหรียญหน้าวัวสวยๆ
ดำเดิมๆ
เดิมกว่านี้ก็ยากแล้ว นะ
ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดพันบาทนะคะ
เออเนี่ยพ่อพริ้งไหน
พิงค์นี่ว่า
พิงสุพรรณพิงวรจันทร์หรือว่าพิง มาประกอบหมดเวลาครับ
อันนี้ อันนี้หน้านี้น่าจะเป็นอันนี้เพราะพิงสุพรรณ
เนี่ยพ่อพิงวรจันทร์นะ
ใช่อยู่หน้าเลย แต่ไม่น่าจะทันหลวงพ่อ
พ่อมุ้ยปีหนึ่งสองโอ้โห โอ้พ่อมุ้ยดอลลาร์ปีหนึ่งสองสบายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ราคานี้ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดี
สบายคนได้แน่นอน
แล้วสวัสดีครับสวัสดี
นะสบายคนได้แน่นอนครับ
ดำมิ้มเลย
ไม่ค่อยเจอสวยอะ
คือพายุนี้เก็บสภาพเนี้ยคืออยู่สวยดำปีก
ก็ถามว่าเวลาเก็บแล้วเนี่ยอนาคตเอามาโชว์หรือเอามาเปลี่ยนมือมัน
คือ มันก็เพิ่มคุณค่า
พี่สั่งกรได้
ใช่
แปดพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้แปดพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
จริงๆต้องขึ้นหมื่นอ่ะ
โหเหรียญเป็นหมื่นมานานแล้ว
ใช่
คือทุกวันนี้คนน่ะที่สะเทือนใจคือคนไม่รู้จักพระ
อืม
ที่เขาเล่นจริงๆแจ็ค อันนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากพยายามมาทำลง YouTube ไว้คนจะได้รู้จัก
บางทีพระบางอย่างคนไม่รู้จักจริงก็เราเหมือนแบบ
คือเหรียญที่ที่เขาเล่นกันจริงๆอ่ะ
ใช่
คือการสะสมอ่ะเขาสะสมของหายาก
อืม
สะสมของที่มีพุทธคุณ
ใช่แต่ยังเรื่องเก้าเนี่ยคือครอบคลุมหายากพุทธคุณดี
พระที่เราวางเนี่ยเอาเลยนะเราบอกเลยว่าบางอย่างอ่ะคุณมีตังค์คุณซื้อได้แต่พระบางอย่างอ่ะผมโชว์มาเป็นเดือนอ่ะ คุณอาจจะมีตังค์เยอะแต่ถ้าผมไม่ขายอ่ะคุณหาซื้อแบบนี้ให้สวยเท่าผมอ่ะนะไม่ได้แล้วกัน
คือว่าพระเก้าอย่างเดียวคือครบหมดทุกอย่างหายาก
ใช่ โอ้วันนี้อยากอยากเห็นไลฟ์แบบสนุกสนุกกับวันนี้ผมบอกเลย
หาเก่ง
นะครับ แต่ดูไลฟ์วันนี้แล้วผมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ไง เนี่ยผมบอกเลยในที่เห็นเนี่ยบางอย่างเปิดอะ คือสโลแกนผมไม่อยากให้พระแพง อ่าผมบอกแบบนี้นะสโลแกนผมไม่อยากให้พระแพง นะไอ้พระที่หาง่ายๆอ่ะผมก็ไม่อยากให้แพง อ่าแต่ถ้าพระหายากจะให้ขายถูก
อยากได้ปูบุญคะ
มัน
เลยค่ะ
มันไม่ได้อ่ะ เนี่ยเอางี้ดีกว่าเหรียญที่ผมวางตรงหน้าเนี่ย มีตังมากกว่าผมแน่ๆหลายๆท่านนักสะสมหาเหรียญแบบผมมาแข่งกันดีกว่า
ว่าทบเท่าไหร่ครับอาจารย์พี่แอนถามค่ะ
พ่อทบ พี่แอนเอาไปคู่เลยไหม อ่า เนี่ยรูปหล่อเสาห้า แล้วอันนี้หายากอันนี้กรรมการ
อืม
เนี่ย
หลวงพ่อ
นะครับพี่แอนคู่เนี้ย เอาสองหมื่น รูปหล่อกับสมเด็จสมเด็จอันนี้หายากมากนะพ่อทบอะในสายพ่อทบอะเอาหาสมเด็จมาแข่งกันดีกว่า
ไม่เจอเจอเจอส่วนมากส่วนมากคือเจอเจอแต่ปึ๊กโลหะ
จริง เนี่ยคือเรารู้แหมเราเดินเล่นพระมาโอ้โหสมเด็จนี่น้อยคนจะรู้จักแล้วหายากหายากจนคนไม่รู้จักอะผมบอกเลย ต้องในลูกศิษย์ในสายอะจะรู้กัน สมเด็จอย่างเดียวเอาเอาหนึ่งหมื่นบาทไทยครับพี่แอน จริงสมเด็จว่าทบหายาก
อืมหรือรูปเหมือน
สมเด็จรูปเหมือนหนึ่งหมื่นบาทไทย เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยแคปหน้าจอไว้ว่า เจอสมเด็จรูปเหมือนแบบนี้ ผมก็รับซื้อให้หนึ่งหมื่นบาทเหมือนกันเอาว่าคนมีไม่มีใครขายอ่ะ ในสายพ่อทบนะฮะ ไอเราก็ชอบของหายากๆนะครับก็ต่อไปพระปูนคือบางอย่างมันก็เหมือนดาบสองคมนะเราแบ่งถูกบางคนจะคิดว่าพระไม่มีคุณค่า
เขาขายแพงเพราะว่าเรานี่
อ่ะอันเนี้ยเอาหกพัน หกพันบาท
สิ่ง
พระแพร
อ่ะ เนี่ยหกพันบาทเงินหกพันเนี่ยปิดไปเดี๋ยวจะบอกให้
พี่รัติเศษค่ะ
ปิดตาหลวงพ่อแกะวัดลำลูกบัว นครปฐม นี่ปิดตาหลวงพ่อแกะวัดลำลูกบัวนครปฐม search Google ดูได้นี่แหละครับ นะปิดตาพ่อแกะวัดลำลูกบัวนครปฐม